นี่ก็เยอะนะคะ อันนี้บรรยากาศตอนกลางคืนจ้า อยู่ลานองค์หลวงพ่อทันใจจ้า อันนั้นก็จะเป็นเรือไฟเด้อจ้าพี่น้องใหญ่ๆนะเป็นเรือไฟนะคะ อันที่เป็นแสงน่ะเป็นกระทงจ้า สวยงามงดงามจ้า เต็มแม่น้ำโขงจ้าพี่น้อง พี่น้องมีบริการกระทงด้วยจ้า กระทงอะไรยี่สิบบาทนะจ้า บริการ กระทงโดยเจ๊นางคนสวยของเรานะคะ จ้า ขายทิพย์ขายดีจ้า วันนี้จ้า ซอยกันทำมาหากินเนาะ สามีภรรยา เจ๊นางคนสวยของเรา เอฟ ซี ฟังสายนะคะ เจ๊นาง แผนกผลิตกระทงกับเฮ็ดน้ำบะทันจ้า พี่น้องจ้า สดสดร้อนร้อน สาวสาวโมนุนกระทงอันนี้ไหมคะ จ้าพี่น้อง หลังจากเบิงไหลเรือไฟ แล้วก็หิวจ้า สาวจันกะมา เอานมจีบซาลาเปาไปกินนะคะ มาเด้อจ้าพี่น้อง ขนมจีบแซ่บซาลาเปากับแซ่บเนาะ ซาลาเปาก้อนเท่าไหร่คะ จ้าซาลาเปาแซ่บจ้าพี่น้อง ร้อนๆนะคะ ก้อนละสิบบาทแซ่บนัวแซ่บนัวจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คนสวยมีคู่หรือยังลอยกระทงนะ
มีค่ะ คนสวยโสด
จ้าโสดนะคะ อ๋อโสดไอ้ต่อยอยู่บ้านเนาะ
โสดจริงๆค่ะ
จ้า
โสดสนิท
ค่ะ
สนิท
หิวหิวจ้าพี่น้อง มาสื่อซาลาเปา จ้าพี่น้องจ้า อันนี้ก็เสร็จสิ้นพิธีการ ไหลเรือไฟนะคะ กับลอยกระทงสายเนาะ อันนี้ก็จากชาโนมานไป ไหลลงไปหอดเอ่อเขมราฐพุนละจ้า พี่น้องฟังเล่าวกันอาจจะลอยกระทงสายคือกันนะคะ สวยงามค่ะ ที่เป็นดวงไฟใหญ่ๆเนี่ยเป็นของพี่น้องฟังลาวนะคะ ก็มีไฟอยู่จ้าพี่น้องจ้าสิแม่นเพิ่นกะเฮ็ดพิธี ไหลเรือไฟคือกันเนาะ แล้วบอกก็อาจจะลอยกระทงเนาะ พี่น้องงานอัน งานไหลเรือไฟ ประเพณีออกพรรษาของบ้านเฮาเนาะ คลึกครื้นขนาด
เจ็ดโมงเช้า
มีหอดอันเสียจีรอผลได้พี่น้อง มาเด้อมาเด้อเพนเลยจะได้จีรอ ร้อยละเท่าไหร่นี่
สี่ร้อยละเจ็ดสิบร้อยต่อร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยต่อร้อยเจ็ดสิบจ้าพี่น้องเสียขี้เรียบร้อย ไปก็กินได้เลย
นี่ก็ไม่นะ
บริการเสียขี้โดย
ถ้าไม่เสียขี้ก็ร้อยห้าสิบ
โอ้ โดยคุณประกาศคนสวยของเฮานะจ้า บริการเสียขี่จิรอจ้า
เบิ่งแต่ขี้มันก็ยังเต็มกะละมังเลยเนี่ย เจอหัวหน้าพระจ้า
มาเด้อพี่น้องมากินจิรอน้ำกัน หอมดำดินเนาะเห็ดกับแก้มคือสิคักเนาะ
เราเด้อจ้าจีเราเด้อ
งามงามเด้อจ้าพี่น้องจ้า เสียขี่เรียบร้อยขี่ลอกก็งาม คนใส่จีรอก็งามนะคะ จ้า
โฆษณาขนาดนั้น
อยู่ริมโขงนาสีดานะจ๊ะเพื่อนๆผู้ใดต้องการก็มาได้ ตลอดนะคะ เสาร์เที่ยงแรงพันอยู่นี่แหละจ้า บริการที่รอ